ตำรวจเนี่ย
ไปโดดมาผมแล้วพี่
อย่าเพิ่งบูมบูมเต็มโดดเต็มโดดมาช่วยพี่นะเต็มโดดมาช่วยพี่
บูมโดด
โดดเข้ามาบูมโดดโดดมาหาชั้นล่างชั้นล่างพี่อีกโดดมา รอรอรอ
มันโดดชั้นห้ามันโดดชั้นห้า
มันมันโดดตามมึงตัวนึงอะ
บูมบูมรอดไว้รอดไว้รอดไหม
ตีเลยหมด
อีไม่ลองนะตีเพื่อนตีเพื่อนดิ
ป๊อปหลอดเวียนมองตา
มันล็อกสองตัวเว้นล็อกสองตัวห้องห้องฝั่งซ้าย
มันอยู่มันอยู่ห้องไหนอ๋อง
มันอยู่กู
มันอยู่บนหัวกูป่ะ เฮ้ยมันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้ ไอ้ไอ้มันมันมันไปเอามึงไปเอามือใครไอ้วิไอ้ไอ้วิวระวังข้างล่าง
เจมเก็บก่อนพี่เจมเก็บก่อน
ไอ้ไม่ใช่กูดิ
มีมีดซุดไหมมีมีดซุดไหมมีมีดซุดไหม ไอ้ วิวระวังวิวกูช่วยกูช่วยทางขึ้นได้กูช่วยทางขึ้นได้วิว
ลองพี่
มาชาร์จมึงแล้ว เดี๋ยวกูเอาเอง ร้อยหนึ่งวิวกูเอาตัวที่มึงมันจะชาร์จมึง
ตัวเดียวตัวเดียว
แป๊บนึงกูต้องเอาตัวมึงก่อนวิวรอก่อน
เดือดครับ
โดดห้องโดดชั้นล่างไม่เอาชั้นกลาง
ต้องต้องอู่ก็มีนะพี่
เฮ้ยตีหน่อย
มันหนีแถวมันหนีมันหนีมึงแล้ววิว
ไอ้ลั่นดังตัวเดียวข้างบนน่ะ
วิวมาไอไอมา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 
เฮ้ยมาตีวิวดิ
เล็กในเล็กใน
เฮ้ยมึงตีวิวดิเดี๋ยววิวยิง
พี่วิวไปรับอ่ะ
ออกมา หนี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 
อีกคนนึง
เฮ้ยใครมีความรู้จักวะ
มันตายมันตาย
ข้างบนข้างบนข้างบน
ไปไปไปถม
ตายตาย
ถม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  ไปไปดันขึ้นตึกดันขึ้นตึกเป็นเจม
ก๊อฟไอ้ก๊อฟ
เ
ไปก่อนเก็บไปก่อน
ก๊อฟจับของมา
เฮ้ยพี่บันตายว่ะเวทม่วงบนตึกฟาร์ม
เอ้าไอ้ก๊อฟ
ขึ้นตึกก่อนขึ้นตึกก่อน
เอ้าไอ้ก๊อฟมันได้ยินกูไหมเนี่ย
มงตึกฟาร์มมีเหรอ
ไม่บันตายพี่บันตาย
ไอ้ตัวร่อนดำไปไหนอะใครเก็บไปอะ
เก็บไปเลยพี่เก็บไปวะ
มีคนเก็บตัวร่อนดำกับชุดไป
เก็บตุ้นมา
เฮ้ยผมเจอเวทม่วงพี่
เก็บตุ้นมา
วีวีเวียดมอตรงอู่
พี่รีบขึ้นเดี๋ยวพี่เดี๋ยวมาลงมาเติม
เอาไอ้บอล
โอ้ย
มันโดนไอ้นัดนัดในมือ
ขอตัวหน่อยตัวร่อนดำใครเก็บไปวะ ตรงไหน
ตัวนึงโอ้เนี่ยมามารอรอข้างหลังตึกเนี่ย
ไอ้เอาร่อนดำดิ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นตึกก่อนขึ้นตึกก่อน
เฮ้ยระวังอย่า
เอ้าใครเก็บตัวพันไปวะ
กูไม่ได้เก็บนะ
เอ้ามันมีคนเก็บตัวร่อนดำไปอ่ะ
ไอ้เรื่องดำกูไม่ได้เก็บ
ไม่มีไม่มี
เจมเจมได้พี่อยู่ที่เจมเอาไปม็อบอ่ะ
ไปตีหน่อย
เพื่อนตีเพื่อนหน่อยเพื่อนตีหน่อย บอกชื่อด้วยดิพี่เว้น
Outside in the all black drop. Ten rolled up when I'm out. Say they all wanna live, but I.